Welcome to Fusion Sport Badminton Club.
ไปดูคลิปได้เลยมันมาก แต่ละคนอะ
On my right,
แต่ละคน
อารยาสนิทไทย and อ้าวไม่ทันพูดเลย and อูเอ
อ่า
ไอจีแล้วมึงทำงานวันไหนบ้าง
แล้วแต่วันเขาแบ่งกันทำ
วันนี้ 12ตีได้วันอาทิตย์
10 ผมมาทำงานอีกทีวันที่10กับ13อ่ะ
คือวันไหน
วันนี้วันพุธใช่ไหมพุธ7 8พฤหัสไปทำมาเสาร์
วันศุกร์ก็ตีได้เดี๋ยว
แล้วก็ ใช่
ตีว่าเราวันศุกร์
ตีได้
พรุ่งนี้พี่ไม่น่าได้มา อยากตีให้ตีนะมันหมดแบบ
เฉลิมวันเสิร์ฟ
นี่วันอะไรนะพุธใช่ไหมก็ตีพุธศุกร์
พฤหัส
ศุกร์นะอยากตีศุกร์
นะฮะ แต่ด้วยแล้วกัน เผื่อลุงลุงเข้ามาหรือเปล่า
เอออยากตีกับน้าลงนะ เชี่ยเรากูพูดนะน้าลง
จริงๆอ่ะลุงอารมณ์เขาแก่ก็จริง
จริงเหรอ
นี่เรียกเขาว่าป้าแล้วเรียกเขาว่าน้า เต็มข้ออ้าวโห
ไม่แต่เออว่ะใช่น้าลงเขาเป็นแฟนกับแป้ง
ใช่ เขาเป็นผู้อาวุโสสุดแล้ว
โอ้โห โคตรเก่ง
ติด
เนี่ยตอนตีกับนายอะตอนที่คู่กับนายอะเล่นง่ายมาก แกเหนียวอะเล่นง่ายมาก
เขาไม่อาบน้ำไง
เออเหมือนท็อปไอ้เหี้ย
วัน วันขับแต่ยาริสกลับบ้าน ขับแต่ยาริสสวดแต่มนต์ไหว้แต่พระ ไม่ค่อยมีเวลาอาบน้ำเท่าไหร่
ไม่เหมือนไอ้ท็อปเลย
พระบิดาไงเขา
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ส่วนแต่ผมที่ขับแต่ยานเลย
โอ้โหถึงว่าทำไมกิบเป็นอย่างนั้น
เน้นใช้งาน
โอ้โหกิบเขา แบบโอ้โห
เน้นใช้งาน
เฮ้ยแต่ที่บอกว่าพื้นมันหนึบไปมันมีผลจริงเหรอวะ
ไม่ผมแซวเล่น ก็เห็นวิ่งมาก็เบรกจึกอ่ะ
เออจะหน้าที่เหมือนมันโดน
พี่ก็ไปอย่างนี้ดิอย่าส้นลงก่อนค่อยลงหัวดิ
อ่ะก็ลงแล้วกูจะไป
ถ้าพี่ลงนี้มันก็นิ้วก็เจ็บหมดดิเดี๋ยวก็นิ้วห้อเรื่องผมอ่ะ ผมเล็บเปิดเลยเล็บนิ้วโป้งอ่ะ
ส้นเนี่ย
เอาส้นลงก่อน
ไม่ใช่กู คืออะไรกูว่าลงนี้ลงแล้วกูจะทิ่มไง
เราต้องเอาส้นลงก่อนแล้วค่อยไล่ไปฝ่าเท้า
ขาที่ถนัดอะขาขวาใช่ปะล่ะจะไปก่อน
ก็หน้าลูกนั้นที่โอมหยอดมาหน้า
มึงต้องไปดูแบตเดี่ยวไอ้เหี้ยมันไม่เคยจะเหยียบกันเต็มหรอกมันเหยียบกันแค่นี้
มาเล่นเลยแค่นี้
เออ มันถอยกันอย่างเงี้ยกึ๊กกึ๊กกึ๊ก
ไม่เล่นแค่ฝ่าเท้าเนี่ย
ดีแม่งไม่ขาพลิกกัน
มันไม่เล่นส้นเท้าเลย
มันนานๆทีอะเนอะจะแบบจะเต็มเท้าอย่างเงี้ย
ต้องตอนจับไงจับ
เพราะมันต้องไวไงมันต้องไวมากเลยแบตเดี่ยว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอีกแล้ว
เอาไปเลย200 บาท
อีกแล้ว
เอาไปเลย200 บาท
อีกแล้ว อัดไว้ อัดไว้แล้วนะอัดไว้แล้วอัดไว้แล้ว
อันนี้เสร็จแล้วอัน
อ๋อ
เย้
คนละอัดคนละอัดเฟ้ย
อันนี้มึงใส่มากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งซื้อมาไม่กี่
ปีถึงปียัง
ยังเพิ่งซื้อมาตอนเดือนพฤศจิ
อ๋อ6 เดือนได้ท้องแบบปีอ่ะ
น่าจะถึงแล้วนะ
ซื้อก่อนผมเนี่ย
เดี๋ยวดูสลิป เอ้ยมีถ่ายรูปไปอยู่
แต่ดูไม่เก่า
วันแรก
ดูแบบดูเก่า
กูใส่แค่ตีแบตอะนะเราใส่ตีแบตแค่ตีแบตไม่ได้ใส่เดินไปไหน
ผมก็ใส่แค่ตีแบตนะ
มันก็
แม่ก็ดูไม่เก่าดี
<laughs> มัน
ข้างซ้ายมันเป็นอย่างนี้
นี่รองเท้าเพื่อนมันบอกว่ากี่ปี
23 ปี 6 ปีเหรอ
5-6 ปี
เท้าบาสมันจะทนกว่า
ดีไม่บอก6 เดือน
อุ้ย
วัน
เอาไปเลย150
เก้ามือรองเท้าบาสมันจะทนมากเลย
นี่รองเท้าบาสเหรอ
เย็บพื้นมันดูดิ
อ๋อ
รองเท้าบาสมันจะทนกว่าแบตยางมันแข็งกว่า
จริงดิ
จริงๆแต่ราคานี่แม่งแรงกว่าเยอะเลย
500แรง500 มือสอง
มือสอง
สภาพดีสัส
เนี่ยดูยังไงก็ไม่มือสอง
สภาพ
กูว่ากูจะขายคู่นี้แล้วกูซื้อใหม่แค่เดี๋ยว
เนี่ย
เรื่องของมึง
ยังผ่อนไม่หมดยังผ่อนไม่หมด
อันนั้นก็เรื่องของมึงเถอะเอิร์ธ
แต่เริ่มเข้าตีนแล้ว เข้าตีนแล้ว
นี่
เอาเรื่อง
โหดเหลือเกิน
ไปฟาร์มมาที่กาญจนบุรี
ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายกัน
ไอ้ขายกัน
บุหรี่ตาขอชอบเพื่อนรัก ตอนนี้รู้เรื่องหวานเจี๊ยบ
จำแม่นเลยนะ
ดู TikTok เยอะดู
พูดได้จำแม่น
TikTok เยอะ
เซฟซื้อ เซฟซื้อกันเยอะ
ตื่นมาก็หล่อเลย เต็มหัว แฟนผมมาเต็มหัวพี่จิ๋วแล้ว นี่
พี่แสดง อาดิดาส
หืม
เออ
ใช่
ไอ้ตุลามีของจริง
บอย เชี่ยตุลามันโคตรแข็ง คืนนี้ดูเนี่ยปารีสอะไรเนาะ
ไม่ดู
ตีอะไร
รอดูแมนยูอย่างเดียว
นี่
รักทีมแหมสัตว์
เด็กขี่ว่ะเด็ก
มันรอแซวกูอีกที่ไม่ดูหรอก
ไม่น่าจะรอเข้ารอบแล้วก็ไปเจอสเปอร์
โอ้หรือว่าเจอ
โอ้ยเฮียแบบต่างสองทีมแม่งอยากได้ทั้งคู่
เต็มข้อ
ได้สเปอร์ไม่เคยได้แชมป์
ก็สเปอร์ไม่เอาในลีกเลยมึงไม่เห็นหรอ
เออ
สเปอร์ไม่เอาในลีกเขาจะมาในนี่เลยเพราะว่ามันรู้ทั้งรู้ว่าในลีกมันไม่เอาอะไรแล้วมันแบบไม่ได้อะไรแล้ว
ถ้ามันไม่ตกรอบไม่ตกชั้นแล้ว
คือมึงเอานี่คือได้ไปยูฟ่าแต่เป็นแมนยูก็ปล่อย
เออแมนยูปล่อยแล้วนัดล่าสุดอ่ะ
รอ
4-3
เขาพูดถึงทีมที่ไม่ค่อยเก่ง
แชมป์ยูโรป้า
เขาพูดถึงทีมที่ไม่ค่อยเก่งครับ
ทีมกากๆเนี่ย
มาก เนี่ย
เรียบร้อย
แต่กูเชียร์ปารีสกูอยากเห็นปารีสเจอเนี่ยเกมรุกกับเกมรับเชื่อกัน ปารีสที่เกมรุกหลักสเปอร์ที่เกมรับแน่น
แน่น
ปกติ
แน่นแน่นเลยไหม
มันเติมเกมรับ
มันเป็นบอลเกมรับไงบอลอิตาลี
อ้าว
ก็มันเริ่ม
<laughs> นิ่งว่ะ
วาง อะไร mindset
โลจิก
logic เกมรับตั้งแต่มูรินโญ่
โลจง logic ตรรกะตรรกะ
ก็ไอ้คำที่ว่าอะไรนะไม่รู้ที่คำเขาบอกไอ้เกมรับจะทำคุณเป็นแชมป์นั่นมูรินโญ่ คือเกมรับจะเป็นแชมป์รถบัสแม่ง
อ๋อรถบัส เล่นกับพรีเมียร์ลีกได้ใช่ไหม
ได้ไม่ชอบ
โอ้สเกล รอโซ100X อะไร
เราไม่ได้วัด
โอ้ยดีดขึ้นหลังคา
ไม้
100X อัลต้า
ดีดโคตรแรง
มึงเคยตีเหรอ
ฮะ
เคยตีเหรอ
ไม่ผมหมายถึงพี่เอดีดแรง
อ๋อ แค่ดีดยังไงวะ
ดูดมา
<laughs> ดูดมา
แบบดีดทีนี้
อ๋อต้าเอ็กสวยด้วยนะสีไม้แม่งอ่ะ
โลสีดำ
อ๋อไม่เอา
สีชมพู
สีชมพูเหรอ
ไม่เอา
สีชมพูก็สวย ดูก่อนถ้าพรุ่งนี้มันตีไม่ยอมอยากตีต้องไงต้องตีแหละ
ยังอยากตีเหรอ
ไม่ตีไม่ได้ไปตีด้วย
ไม่ตีไม่ตี
โอ้โห
เมื่อวานแป้งกลับกี่โมง
เมื่อวานไปไหน
ตัวปี
อ๋อเที่ยงคืนแหละกลับพร้อมแป้งเหรอกลับก่อน
กลับก่อนทำงาน
กี่โมงอ่ะกลับกี่โมง
เย็น ทำงานเย็นพูดแล้ววันนี้เป็นไงบ้างพูดได้ปะ
สวยเลย
สุดยอด
จำได้เหรอจำได้
สุดยอดมากจุ๊บแจง
เนื้อหากูมันไม่ได้ยากอ่ะ
นิดเดียว นิดเดียวก็
ไม่จบกันยังวะโอม
จะล้มละ
จะจบก็จบพร้อมมึงไหนเนี่ยอีก3 อาทิตย์ก็จบแล้วเนี่ย
เออะไรนะ
กูยังไม่ได้ส่งให้อาจารย์เซ็นเลย
เหมือนกันเนี่ย มันต่างที่ไอ้นี่ยังไม่เซ็นเลยที่บริษัทอ่ะยังไม่เซ็นเลย
จ้ะ
ที่บริษัทมึงเซ็นยังไง
เสร็จเรื่องอะไรเราจะจบกันเมื่อไหร่
เออว่ะที่เรา
ก็ภายใน คือสุดส่วน คือสุดท้ายแล้วอ่ะอาจารย์กูมันจะให้จบภายในสิ้นเดือนเนี่ยคือเขาก็ยื้อพวกกูไปจนถึงสิ้นเดือนให้ได้เข้าใจปะ คือยื้อ
ขี้เกียจละ
สมมติว่า
โอ้ย
วันสุดท้ายคือวันที่15มิถุนายนก็จะยื้อพวกกูถึง15มิถุนายน
ยื้อทำไม
นั่นแหละประเด็น
อ๋อ
อยากให้เราไปเที่ยวครับ
ไม่เขาไม่ว่างไอ้เหี้ย งานเยอะ
กูได้อยู่เดือนมิถุนายนนะ
ยื้อคือหมายถึงยื้ออะไรยื้อเรื่องเซ็นน่ะเหรอ
กูจะพัก1 เดือนแล้วกูจะทำงานกรกฎาคม
ได้งานแล้ว
ไม่คิดไว้ว่าจะเริ่มให้ได้ต้องบังคับตัวเองให้ได้กรกฎาคม
เฮ้ย เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้ย
เจอแบบนี้กูขอสุด
เอาสุด
หยอด ต้องยอมสภาพตกแอบพวง แป๊กโอ้โหขอสุดเนี่ย
เออ มีคนกำเบรกมือ
โอ้โห
ไปตีกันตอนตีกับเอ็ม
กำเบรกมือ
จึ๊กโอ้โหไอ้หลุดหมดเลย
เออ พวกมึงชักจะเร็วกันเกินไปแล้วอะไรเงี้ย
มึงจะตีอะไรกันมึงหยุดตรงนี้ซะอย่างเงี้ย
ต้องมีคน
โอ้โห
อุ้ยนิดเดียว เชื่อจะลูกชอบเน็ต
ถ้าเป็นผมพลาดนะเมื่อกี้โดนด่าแล้ว โอ้โห
ที่ไหน
ถอยหลังครับถอยหลัง
สีนั้น
ถอยยาวครับถอยยาว แจกเข้าหน้าแจกเข้าหน้า
แต่ช่วงนั้น
อ้าว
มันซื้อไม่รู้สี
ยูไม่ฟังโค้ชอ่ะ
ช่วงนั้นก็รุ่นนั้นก็ดังๆ จนผ่านมาก็เป็นรุ่นนี้แหละใช่ไหมที่มันล่าสุด
เต็มเต็ม ลงครับ ลงครับ
เป็นคู่ไหมเป็นคู่ไหมเป็นคู่ไหม
5 นาทีเอง